เทศต่างๆนะครับนักศึกษาจะได้เรียนรู้เรื่องของนโยบายนะครับกลยุทธ์ที่ประเทศต่างๆนะครับที่เขานำมาใช้ในการพัฒนาประเทศนะครับและในวัตถุประสงค์ที่ 4 นักศึกษาก็จะได้มีโอกาสในการที่จะนำความรู้มาใช้ในการประยุกต์ใช้ในการวิเคราะห์ประเด็นปัญหาทาง เศรษฐกิจและในส่วนของการพัฒนาครับ สำหรับโครงสร้างเนื้อหาชุดวิชานี้จะมีการแบ่งออกเป็น 3 ส่วนหลักๆ ได้แก่ ส่วนที่1นะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของภาพรวมนั่นคือเรื่องแนวคิดและทฤษฎีการพัฒนาครับในส่วนที่ 2 ก็จะเป็นเรื่องปัจจัยการพัฒนา และในส่วนที่ 3 จะเป็นส่วนของบทบาทของผู้เกี่ยวข้องนโยบายและกรณีศึกษา ซึ่งจะมีรายละเอียดตรงนี้ครับ ในส่วนที่1ครับซึ่งเป็นเรื่องของแนวคิดและทฤษฎีการพัฒนาในส่วนนี้จะประกอบไปด้วยหน่วยที่สำคัญจำนวน 5 หน่วยครับ ซึ่งเราจะในการศึกษาเนี่ยเราจะให้ความสำคัญเกี่ยวกับการทำความเข้าใจนะการศึกษาแนวคิดและตัวแบบที่นักเศรษฐศาสตร์ได้นำเสนอเอาไว้นะครับ สำหรับในส่วนที่ 2 จะเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับปัจจัยในการพัฒนาครับ ในส่วนนี้จะประกอบไปด้วยหน่วยที่สำคัญนะได้แก่เริ่มต้นด้วยหน่วยที่6นะจนไปจนถึงหน่วยที่ 11 ในส่วนนี้นักศึกษาจะได้ทำความเข้าใจและศึกษาเกี่ยวกับปัจจัยที่มีส่วนสำคัญในการกำหนดการพัฒนาครับ อย่างเช่นเรื่องของจำนวนประชากร ระดับการศึกษานะทุน เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อมครับ รวมไปถึงการค้าระหว่างประเทศครับ ในส่วนสุดท้ายซึ่งเป็นส่วนที่3นะครับในส่วนนี้จะให้ความสำคัญเกี่ยวกับการนำกรณีศึกษามาให้นักศึกษาได้มีโอกาสในการร่วมกันวิเคราะห์ครับเพื่อให้เห็นถึงประสบการณ์ของประเทศต่างๆที่มีความสำคัญที่สำคัญครับที่จะนำมาประยุกต์ใช้ ในประเทศของเรานะครับและ อาจจะนำไปประยุกต์ใช้ในการวิเคราะห์สถานการณ์ต่างๆในระดับโลก